เทศผสมบาบารีนะครับ เทศผสมบาบารี นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเด้อ พ่อพันธุ์นี่ ใครสนใจผมจะขายออกให้อยู่เด้อครับ โลละ80 บาทเด้อพี่น้อง เอาเป็นพ่อพันธุ์สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ พ้อกับช่องหนุ่มอีสานChannelคือเก่านะครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้ มาให้อาหารไก่นะครับ อ่ะมาพี่ ครับ อาหารไก่ยามแลงนะครับ เร็วๆอ่ะ ครับผมให้อาหารไก่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับบ่ได้อยู่สวนนะครับพี่น้องครับ ครับ เลี้ยงไว้ นะครับเกษตรกรนะครับเลี้ยงไว้แต่ เป็นอาหารในครอบครัวนะครับ แล้วก็มีเป็ดพร้อมนะครับ มาเอาให้เป็ดต่อเลยนะครับ พี่เร็ว นะครับ เลี้ยงเป็ดอันนี้ หาโตนะครับ พี่เร็วมาพี่เร็ว เนี่ยเป็นห้ำกับข้าวปลายนะครับ นะครับ เร็วมาเร็วอ่ะ ครับ นะครับ นี่พ่อพันธุ์เนี่ยบักใหญ่เลย จัมโบ้เลยนะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งนะครับ กำลังสร้างกำลังเริ่มต้นนะครับ อีกไข่นะครับไก่ไข่นะคอกเฮ็ดไว้หลังบ้านนะครับ คอกเป็ดหลังบ้านนะครับ อ๋อ นี่ครับอ่ะมากิน นี่หาตัวนะครับ ตัวแม่3ตัวผู้2นี่ครับ คอกเฮ็ดแบบนี้นะครับท่านได้ไข่ หลังบ้านนะครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ในครอบครัวนะครับ นี่ข้างหลังบ้านก็ผมก็เอาน้ำกันไว้นี่นะครับ กันไว้เขาออกไปข้างนอก ที่แรกก็บินหนีนะครับบินหนีจนได้ตัดปีกออก นี่พ่อพันธุ์ตัวนึงครับใหญ่เดียว เป็ดเทศนะครับ เป็ดเทศ พ่อพันธุ์ อันนี้เป็ดแม่นี่ซื้อมา3ตัวนะครับที่ว่าเคยถ่ายคลิปอยู่แล้วเสียอยู่เนาะพี่น้อง ก็เลยแบ่งออกไปตัวผู้ก็เอาไปขายออกไปจำหน่ายออกไปเอาตัวผู้ตัวไม่ซื้อเข้ามา อันนี้ก็ซื้อเข้ามาเลยพี่น้องเป็ดเทศใหญ่ตัวนี้ เอามาเป็นพ่อพันธุ์นะไก่ไข่ล่ะ เดี๋ยวเขาขยายพันธุ์ต่อไปอีก เป็น เทศผสมบาบารีนะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่ยามแลงนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นกำแพงข้างบ้านนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ก็พอดีได้กัน เฮ้ยกันนี่ไปเป็นคอกอยู่ติดเรือนเลย นี่หม้องนอนเขาเบิ่งพี่น้อง นี่มานอนในซอกนี่ นอน นี่เป็นทางห้องไว้หาเขาบ่ไข่แต่ว่าไหนไข่ แต่ว่าไก่แล้วนะครับ ไก่ไข่แล้วล่ะ ก้นตรงเบิดล่ะ นะครับ มีหาตัวแล้วพี่น้อง แล้วต่อไปสิเพิ่มขึ้นอีก ตอนมันไข่ตอนมันออกลูกที่ท้ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ตอนนี้เบิ่ง คอกเห็นบ่พังมันกับหมอไข่นะครับ มึงปอพัดตัวอย่างจากสั่งให้พี่น้องเบิ่งเด้ใหญ่อีหลีนี่ บ่ต่ำกว่า4โลเด้อครับ ใหญ่แฮง เป็ดเทศใหญ่ เกียเป็ดเกียไก่ยามแลงครับ ปุ่นก็เป็น ปุ่นนะครับปุ่นก็เป็นไก่ครับ ไก่ก็กินของไก่ไปครับไปเบิ่งพี่น้อง ปุ่น เลี้ยงไว้ข้างเรือนนะครับคอกงัวนะครับ คนมักสัตว์นะครับคอกงัวอยู่นี่เลี้ยงไก่ไว้นี่ นี่เลี้ยงเป็ดไว้นี่ครับ มักเป็ดนะครับ ที่เบิ่งเขาพัฒนาเจ้าของไปว่าที่ขยายพันธุ์ไป ส่ำใดนะครับแม่หนึ่งแม่หนึ่งอยากเบิ่งตอนนี้กอดก้นตรงแล้วพี่น้อง ก้นใหญ่แล้วครับนี่ นี่มีพ่อพันธุ์2ตัว พ่อพันธุ์ก็คือบ่แม่น แม่เดียวลูกเดียวกันแม่เดียวกันลูกเดียวกันนะครับก็ซื้อมาใหม่ แม่3นะครับ ตรงข้ามสายพันธุ์เลย เทศผสมบาบารีนะครับเทศผสมบาบารี น้ำมันนี่ให้ลูกใหญ่ส่ำใดครับ เลี้ยงง่ายนะครับผู้ใดสนใจนะครับ นี่ผมกับมือใหม่กันนะมือใหม่กำลังหัดเลี้ยง ซื้อมาตัวน้อยแป๊บเดียวนี่ครับ แป๊บเดียวใหญ่ละ ที่แรกมันบินหนีบินหนีตอนนี้ตัดปีกออก นะครับ พ่อพันธุ์ใหญ่เป็นตาย้านนะครับ แมลงเกียร์ห้ำนะครับห้ำกับข้าวปลายผสมกัน ให้เขากินนะครับ อ้วนที่เห็นปีกตกนี่คือตัดปีกเด้อพี่น้อง นะครับ เลี้ยงหลังบ้านนะครับ คอกับเฮ็ดจากกันเด้ นี่นะครับ พลาสติกล้อมธรรมดานี่นะครับพี่น้อง ฝั่งหนึ่งมันเป็นกำแพงพอดีก็ล้อมไว้ซ้ำนี่นะครับ เอา ไก่ก็มี ไก่นี่คือบ่ได้ไปสวนนะพี่น้องเนาะเอาไว้นี่ใกล้ๆกันกับเป็ด แบ่งคนละส่วน ส่วนอยู่นี่ก็อยู่นี่นะครับ อยู่ข้างบ้านนะครับ มีประมาณ20ตัวนะครับไก่20กว่าตัว ประมาณนะครับเป็ดมี5ตัว ผมเพิ่ง เริ่มนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆ เลี้ยงแบบบ้านๆเฮาเด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้ลงทุนหลายนะครับลงทุนแค่ซื้อมา แต่แรกๆแต่เบิ่งนี่มันสิออกขยายพันธุ์ไปส่ำใด เห็นบ่เฮาเกลี่ยเป็ด ไก่น้อยมากินนำเห็นบ่ครับ นี่ครับความสุขบ้านเฮาเนาะ พี่น้องลางคนอยากเลี้ยง บ่มีเวลาเลี้ยงคือว่าล่ะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับปล่อยไว้ข้างบ้านเลย กั้นไว้เขาบ่ค่อยออกไปไสนะเป็ด เป็ดพันธุ์กับบาบารี่นะบาบารี่ผสมเป็ดเทศ ผมซื้อพ่อพันธุ์มานี่ เป็ดเทศใหญ่เลยนี่บัก4 โลพุ่นล่ะนี่ ใหญ่แฮง รอไข่อยู่ผมห้องห้างไว้ให้แล้ว ไข่เขาพุ่น ตอนนี้นอนไปก่อนท่านได้ไข่จักเที่ย เทศใหญ่ พ่อพันธุ์ใหญ่ แม่สาวนะครับท่านได้ไข่ท่านได้ลูกอยู่ กำลังเซิง คาดว่าอีกบ่เกินเดือนหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวเขาไข่ออกลูกผมนี่ติดตามเขาติดตามชีวิตเขาเป็นจั่งใดต่อไปเรื่อยๆซื้อมาจากเคียงเขาที่ขาเลยซื้อเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ บาบารี่ใหญ่ นี่อีกพ่อพันธุ์อีกตัวก็เป็ดเทศใหญ่กันซื้อมาคือกันนะครับ ถ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดสิใหญ่ขึ้นส่ำใด ออกลูกที่ว่าต่อไปออกไข่ออกลูกมาสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเด้อ เบิ่ง นี่นะครับเลี้ยงไว้หลังบ้าน มีต้นกล้วยมีนะครับบางร่ม หน้าหนาวนะพี่น้อง นี่แค่แต่น้อยๆให้วัคซีน อย่างเดียวก็แล้วเลยนะครับบ่เป็นโรคบ่ป่วยเลย ให้วัคซีนไอ้ นิวคาสเซิลเราหยอดดังแต่น้อยแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดหยังอีกเลยนะครับส่ำนั้นก็พอแล้ว แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ เดี๋ยวมันออกลูกมาออกไข่มาอาจจะต่อไปอนาคตอาจจะขายก็ได้นะพี่น้อง กินอยู่เบิดมื้อนะ เราก็เกลี่ยข้าวเช้าแลง แต่ว่ากินเศษอาหารกินหยังที่เราในครัวเรือนเราเนี่ยครับกินอยู่เรื่อยๆ กินอาหารเก่งนะครับ ถ้าให้เกษตรกรท่านใดอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อยู่นำบ้านข้างๆบ้านพอได้เกลี่ยยามมื้อแลง ง่ายๆนะครับ ที่เบิ่งต่อไปผมสิพัฒนาให้มันหลายกว่านี้ให้มันเต็มนี่เลยล่ะ ออกลูกออกแม่แพร่พันธุ์ออกมานะครับพี่น้องเนาะ นี่พ่อพันธุ์ นี่ก็ขายอยู่เด้อครับนี่ใครอยากได้อะเพราะว่ามี2ตัว ตอนนี้เขาผสมตัวนี้แล้วนี่ผมจะขายออกอยู่ ประมาณ4โลนี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเด้อ พ่อพันธุ์นี่ ใครสนใจผมจะขายออกให้อยู่เด้อครับ โลละ80 บาทเด้อพี่น้อง เอาเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนี่ ใหญ่แฮงอีหลี ผมไปซื้อตัวนี้มาจากเขียงเอาขายเป็ดผมซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์นี่บาบารี่ใหญ่กันบักนี้ก็เลย อันนี้ผมเลยเอาเป็ดเทศมาพร้อมให้มันผสมนำกันเลย2ตัว มีแม่พันธุ์อยู่3ตัว ผมจะขายออกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องท่านใดสนใจ เห็นบ่ มันไล่ตีกันเอง คุมหมู่นะพี่ตัวนี้ เอาครับพี่น้องครับ มาค้าพี่น้องมาเกียไก่เกียเป็ดยามแลงเนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดสนใจอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็นี่นะครับ เบิ่งเป็นแนวทางไว้ ให้พี่น้องได้เบิ่งมีความสุขเด้อครับ เห็นเป็ดเห็นไก่ กินอาหารเช้าแลง แนวทางครับ ใครอยากมาอยู่บ้านนะครับ ถ่ายเป็ดถ่ายไก่ มีของงัวพร้อมครับ คอกงัวอยู่ข้างๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับเด้อที่รับชม ขอบคุณ สวัสดีครับ